สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับคลิปฟิสิกส์ของครูอิสรัตน์โชติปุโรไทยสอนระดับม หก นะครับ ในหน่วยของไฟฟ้าสถิต ครูอิสรัตน์โชติปุโรไทยนะครับ มีวิสัยทัศน์ในการสอนดังนี้ มุ่งสอนเน้นให้จำได้เข้าใจใช้เป็น เน้น concept หลักถูกต้องรวดเร็วแม่นยำนัก ให้รู้จักสร้างสุรัตน์จัดการโจทย์นะครับ นี่เป็นวิสัยทัศน์ส่วนตัวของการสอนของครูอิสรัตน์โชติปุโรไทยนะครับ โดยโรงเรียนลาซานกรุงเทพระดับม หก นะครับ จุดประสงค์หรือตัวชี้วัดผลการเรียนรู้ดังนี้นะครับนักเรียนก็ ดูนะครับอ่านเอานะครับ แล้วก็จุดประสงค์การเรียนรู้ดังนี้นะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาในการ เรียนคลิปดีๆของฟิสิกส์ต่อไปนะครับ หลังจากที่เราได้เรียนมาแล้วในเบื้องต้นนะครับ ในคลิปที่ผ่านมานะครับ เราเรียนภาคทฤษฎีมาแล้ว คลิปนี้มาเสนอเกี่ยวกับการทำแบบฝึกหัดหรือแบบทดสอบเกี่ยวกับสนามประจุไฟฟ้านะครับ มาเริ่มกันเลยครับ พร้อมยังครับ พร้อมแล้วมาดูได้เลยครับ จาก โจทย์นะครับ อนุภาคมวล m เนี่ยให้มวลมาก็เขียนนะครับ m เท่ากับสองคูณสิบยกกำลังลบห้ากิโลกรัมเห็นไหมครับ มีประจุบวกนะประจุบวกคือ Q สองคูณสิบยกกำลังลบหกคูลอม เมื่อนำไปวางในสนามไฟฟ้าที่มีทิศตามแนวดิ่ง มีทิศตามแนวดิ่งนะครับ เราก็ไม่รู้ว่า ทิศไปไหนนั้นสมมุติก่อน เอาอย่างเงี้ยสมมุติให้ สนามพุ่งขึ้น ถ้าเราได้คำตอบมาเป็นบวกแสดงว่า ถูกต้องตามที่เราตั้งไว้ ถ้าเราออกเป็นลบแสดงว่าทิศทางตรงข้ามโอเคไหมครับเพราะนั้น เราก็สมมุติไปเลยว่ามันจะขึ้นหรือลงนะครับ เป็นประจุบวกอ่าประจุบวกนะครับ เมื่อวัตถุมีมวลก็ต้องมีอะไรลงมาครับ เอ็ม จี เนื่องจากประจุบวกคุณสมบัติที่ต้องบอกข่าวในคลิปก่อนนะครับ ว่าต้องจำให้ดีนะมันใช้ในการทำแก้โจทย์ปัญหาสอบเข้ามหาลัยนะครับ ถ้าเป็นประจุมาวาง F กับ E จะต้องไปทางเดียวกัน ดังนั้นเมื่อ E ขึ้น เมื่อ E ขึ้นนะครับ F ก็ต้องเป็นไงครับ พุ่งขึ้น เพราะเป็นประจุ บวกเห็นไหมครับ ซึ่งโจทย์พูดต่อไปครับบอกว่ามีความเร่งลง มีความเร่ง ลง ความเร่งลงเท่าไหร่ดู ยี่สิบ เซนติเมตร per sec square ใช้ไม่ได้ต้องเปลี่ยนเป็นเมตร per sec ครับคือ ศูนย์จุดสอง เมตร per sec square เพราะต้องเป็นหน่วย เอส ไอ นะครับ อ่าหลังจากนั้นเราก็ คิดเลยครับ ตามกฎของ มีความเร่งก็ซิกมา F เท่ากับอะไรครับ เอ็ม เอ ซิกมา F เอาทิศทางความเร่งเป็นหลักนะครับ เพราะนั้น เอ็ม จี ไปตามทิศทางความเร่งก็ตั้งก่อนนะครับเป็น เอ็ม จี F ตรงข้ามลบ F เท่ากับ เอ็ม เอ แล้วก็เปลี่ยน F นะครับ เพราะ F มันคือสูตร อี คิว นะครับ เอ็ม จี ลบ F เป็น F เป็นอะไรครับ อี คิว นะครับ ต้องจำสูตรนะ นะสูตรเพิ่มมาตัวหนึ่งแล้วครับ คืออะไร F เท่ากับ อี คิว ต้องจำเพิ่มนะครับ เท่ากับ เอ็ม เอ โจทย์ต้องการอะไร โจทย์ต้องการสนามนะครับ โจทย์ต้องการสนามย้ายนี่มาฝั่งนี้เป็นบวกนะครับ ย้ายฝั่งนี้มาเป็น ลบ เพราะฉะนั้นเราจะได้ E นะ เอ็ม จี เอ็ม จี ลบ เอ็ม เอ เท่ากับ อี คิว นะครับ เพราะนั้นย้ายหา Q ตัวเดียวก็ได้เป็น E เท่ากับเอา M ออกนะครับ เป็น G ลบ A ส่วน Q นะครับ ก็ลองมาแทนค่านะครับ เพราะนั้น E ก็เท่ากับอะไร M สองคูณสิบยกกำลังลบห้านี่คือ M นะครับ G คือสิบ A คือ ศูนย์จุดสอง ส่วน R ไอ้ส่วน Q นะครับ ส่วน Q ก็คือสองคูณสิบยกกำลังลบหกมาลองคิดนะครับ ตัดทอนดูดิ อ้าวสองตัดสองลบห้าตัดลบหกเหลือลบหนึ่งลบหนึ่งตีลังกาเข้าไปข้างบนเป็นบวกหนึ่ง สิบลบศูนย์จุดสอง คำตอบคือ เก้าจุดแปด คูณสิบยกกำลังหนึ่งรวมเป็น เก้าสิบแปด นิวตัน ต่อคูลอม เราได้ค่า E เป็นอะไรครับ ค่า E เป็นบวกแสดงว่าทิศตามที่เรากำหนดไว้แสดงว่าถูกต้องเพราะนั้นตอบครับเก้าสิบแปดมีทิศสนามพุ่งขึ้น ก็ตอบ สนามพุ่งขึ้นนะครับตอบข้อสอง เห็นนะครับ อ่าคราวนี้มาดู ข้อต่อไปนะครับเป็นข้อเจ็ดข้อเจ็ดนะครับ จากรูปนะครับเมื่อวางประจุ บวก Q ไว้ที่ A เห็นไหมวางประจุบวก Q ไว้ที่ A นะครับ ไว้ที่ A อ่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่าได้สนามที่ P เป็น ศูนย์จุดห้า นิวตัน แสดงว่าเขาให้อะไรมานะครับ สนามคือ E เขาให้อะไรนะ E ที่ A เนี่ยมีค่าเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดห้า นิวตันต่อเมตรนี่เขาให้มาแล้วเห็นไหมครับ ถ้านำประจุลบ Q เอาลบ Q นะลบ Q มาวางที่จุด B อยู่บนเส้นตรงเดียวกันจงหาสนาม P อีกครั้งหนึ่ง หมายความว่า ต่อไปนี้มามองนะครับว่าประจุมันมีกี่อันแล้ว สองอันนะครับก็คือต่อไปโจทย์ถามที่ P ที่ P ก็ไฮไลท์ที่ P ไว้ นะก็หาจุด P เพราะนั้นมาดูครับว่า A เป็นบวกเห็นไหมครับเป็นบวกสนามต้องจำสนามต้องจำคือถ้าเป็นบวก พุ่งออก นะพุ่งออก ถ้าเป็นลบต้อง พุ่งเข้าอันนี้ต้องจำนะครับใช้บ่อยมากนะครับ นั้นเป็นบวกพุ่ง พุ่งออกออกแบบนี้ก็จะวิ่งออกไปตรงนี้ครับ นี่ E ที่ A ประจุลบ พุ่งเข้าก็แสดงว่า E ที่ B ก็มาทางนี้เพราะฉะนั้นเราจะได้นะครับเพราะฉะนั้นซิกมา E P ซิกมา E ซิกมา E นะฮะซิกมา E ที่ จุด P อันใหม่นะอันใหม่นี่ก็ถามนะก็เท่ากับอะไรครับ E A บวก E B อ่า เพราะฉะนั้นนิดเดียวครับมาดูเช็คครับว่า A กับ B เป็นยังไงบ้างจากสูตร E จากสูตร E นะ E เท่ากับอะไร เค คิว ส่วน R กำลังสอง ค่อยๆพิจารณานะครับ เนื่องจาก Q ของ A กับ B มันเท่ากันเห็นไหมครับเพราะอย่างละ Q นะระยะห่างครับของ A ศูนย์จุดหนึ่ง ระยะห่างของ B ศูนย์จุดหนึ่ง แสดงว่า R ก็เป็นไงกันครับ เท่ากัน ก็แสดงว่าจากพิจารณาตรงนี้แล้ว เราจะได้อะไรทันทีนะครับ E ที่ A เท่ากับ E ที่ B งั้นสบายมากนะครับเมื่อมันเท่ากันก็เอาไปแทนค่าตอบเลยครับ E ที่ A เท่าไหร่ ได้มาแล้ว E ที่ A ได้อะไรครับ ศูนย์จุดห้า E ที่ B เท่ากันก็บวกอีก ศูนย์จุดห้า คำตอบข้อนี้ก็คือ หนึ่ง ศูนย์จุดห้าบวก ศูนย์จุดห้า ได้หนึ่งนิวตันต่อเมตร ทิศทางไหน ทิศเดิมนะครับเพราะมาดูทิศนะฮะ เดิมทิศของมันก็คือสนาม ไปทางขวาทิศใหม่ก็ไปทางขวาแสดงว่าทิศยังไง ทิศ เดิม คือไปทางขวา ขวามือ เพราะฉะนั้น ข้อไหนถูกครับหนึ่งนิวตันมีสองข้อนะฮะก็คือทิศตรงข้ามที่เดิมเพราะนั้นตอบทิศเดิมนะอันนี้คือ โจทย์เรื่องสนามนะครับ มาดูอีกข้อหนึ่งนะครับ อีกข้อสองข้อนะ ข้อสิบครับ จากรูปสามเหลี่ยมจากรูปสามเหลี่ยมนะครับ มีสามเหลี่ยมด้านเท่ามีด้านยาวด้านละด้านเท่านะเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าแสดงว่ามีด้านเท่ากันกี่ด้านสามด้านนะครับถ้านำประจุหนึ่งคูลอมไปวางที่ A อันนี้หนึ่ง ไมโครคูลอมวางไว้ที่ A นะครับ แล้วนำลบหนึ่งไปไว้ที่ B ลบหนึ่งไมโครคูลอมไว้ที่ B สนามไฟฟ้าที่จุด P เนื่องจากจุดทั้งสองเป็นยังไงเขาถามที่ ถามที่ไหนครับจุด P นะครับถามจุด P เพราะนั้นเราก็ไฮไลท์ที่จุด P ครับ ไฮไลท์ที่จุด P แรงสนามทุกสนามต้องออกจาก จุด P เป็นหลักนะครับมองกันแรกนะครับเขาพูดถึงสนามนะครับ E เหมือนเดิมครับต้องจำให้ได้มีบวกพุ่งออก เป็นลบพุ่ง เข้า อันนี้อะไรเป็นบวกพุ่งออกพุ่งออกก็จะวิ่งไปนี่ปี๊ดไปนี่แหละครับ E ที่ A เป็นลบพุ่งเข้า พุ่งเข้าก็มานี้ปี๊ด E ที่ B แสดงสองอันนี้ทำมุมอะไรกันอยู่ครับข้างในหกสิบนะมุมป้าน เอาละมุมป้านสูตรว่าไง อ่าเป็นไงครับเพราะนั้น คำนวณซิกมา E ที่จุด P ก็เท่ากับ square root เห็นไหมครับ square root E ที่ A กำลังสองบวก E ที่ B กำลังสองมุมป้านเป็นลบสอง อี เอ อี บี cos หกสิบองศาเพราะว่าเป็นมุม เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า อ่า คราวนี้ก่อนจะพิจารณานะครับมามองก่อนถ้า ถ้าเราแทนค่าไปเลยมันอาจจะทำให้ยุ่งยากพิจารณาก่อนเพราะว่าสังเกตนะครับประจุก็แค่หนึ่ง ระยะทางก็น่าจะเท่ากันเพราะนั้นพิจารณาก่อนนะครับพิจารณาก่อน มันอาจจะง่ายขึ้นเพราะนั้นจากสูตร E เท่ากับอะไรครับ เค คิว ส่วน R กำลังสองมองที่ A กับ B นะครับ มองที่ A กับ B ประจุที่ A คือหนึ่ง นะครับจุดที่ A คือหนึ่ง ประจุที่ B ก็คือหนึ่งแสดงว่า Q เท่ากัน มามองระยะห่างครับโอ้ระยะห่างชัดเจนนะครับระยะห่างเป็นไงครับเท่ากันเพราะเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า ดังนั้น เราจะได้สรุปได้ไงวะเพราะฉะนั้นเราจะได้อะไรครับได้อะไรครับตอบแล้ว E ที่ E ที่อะไร A เท่ากับ E ที่ B เห็นไหมเท่ากับ E ที่ B นะ แล้วก็หา E ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ E ตัวใดตัวหนึ่ง หรือมองง่ายๆครับถ้า E มันเท่ากันนะครับ E ทุกตัวเท่ากันไหมอันนี้ก็ E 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 จากสูตรนี้ก็ได้เลยฮะรูท อ่ะ E กำลังสอง E กำลังสอง นะนะ งงไหมครับ E กำลังสองบวก E กำลังสองลบสอง E กำลังสองคอสหกสิบก็คือหนึ่งส่วนสองอ่าก็ตัดนี่ตัดนี่ เพราะฉะนั้น สังเกตครับเกิดอะไรขึ้นครับ นี่ฮะ e กำลังสองลบกับ e กำลังสองก็เหลือ e กำลังสองถูกไหมครับ เมื่อเหลือ e กำลังสองคำตอบก็คือถอดรูทเพราะนั้นซิกมา อี พี ก็คือ E เดียว E ใด E หนึ่งก็แทนค่าเลยครับเพราะมันเท่ากันนะฮะ เท่ากันแทนเลยครับ เพราะนั้น K เก้าคูณสิบยกกำลังเก้า Q หนึ่งไมโครไมโครลบหกนะครับ ส่วนระยะห่างนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ยกกำลังสองเอาละมาดู ศูนย์จุดหนึ่ง ยกกำลังสองก็คือถ้ามองไปได้ยกกำลังครับคือข้างในคือลบหนึ่งลบหนึ่งยกกำลังสองก็สิบยกกำลังลบสองอ่าลบสองตัดกับลบหกเหลือลบสี่ ลบสี่กับบวกเก้าเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือกำลังห้านั่นคำตอบคือเก้าคูณสิบยกกำลังห้า นิวตันต่อเมตร ทิศไปทางไหนอะมาดูทิศครับ ทิศก็คืออะไรครับ แรงรับนะครับระหว่างนี้นั้นแรงรับของมันก็จะไปตามระหว่างกลางหรือไปทางไหนฮะซิกมา E ที่ P ก็จะไปทางขวามือ มาเช็คคำตอบครับว่าคำตอบไหนถูกต้องครับเก้าคูณสิบกำลังห้ามีกี่คำตอบ เก้าสิบกำลังห้ามีสองคำตอบนะฮะ มีทิศไปทางขวามีทิศไปทางซ้ายอ่าชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องตอบว่าข้อสองคือทิศไปทางขวานะครับ ทันไหมครับ อ่ามาดูข้อต่อไปนะครับเป็นข้อสุดท้ายในคลิปนี้นะครับ จุดประจุบวกหนึ่ง และบวกสี่วางในห่างกันหกเมตร หกเซนติเมตรโทษที มาดูนะครับวาดรูปสักหน่อยนะครับ ปึ๊บ อ่าให้อันนี้เป็น จุด A กันแล้วกันนะฮะ อันนี้เป็นจุดอะไรจุด B กันแล้วกันเขาบอกว่าใส่จุดนะฮะ บวกหนึ่งไมโครคูลอม และสี่ไมโครคูลอม วางห่างกันตรงนี้คือหกเซนติเมตรเห็นไหมครับ ตำแหน่งสนามไฟฟ้า มีค่าเป็นศูนย์เอาละสนามไฟฟ้าเป็นศูนย์ตรงนี้นะฮะโจทย์เขาบอกว่า E เนี่ยเป็นศูนย์นะ E เป็นศูนย์แสดงว่า แสดงว่า เป็นจุดสะเทิน จากเรียนเรื่องจุดสะเทินมาแล้วครับระหว่างบวกกับบวกจุดสะเทินก็ต้องอยู่ตรงประมาณแถวแถวกลางๆนี้นะเพราะนั้นตรงนี้ครับสมมติว่าสมมติเป็นจุด C ก็แล้วกัน นะ จะอยู่ห่างจากประจุบวกหนึ่งเท่าไหร่ก็คือถามหาระยะห่างตรงนี้ อันนี้เราสมมติให้เป็นจุดนี้เป็นจุดที่เกิดสนามเป็นศูนย์นะ เพราะฉะนั้น อี ซี ตัวนี้มีค่าไปนะฮะเป็นศูนย์แต่ก็ถามมันห่างจากบวกหนึ่งเท่าไหร่ก็คือสมมติให้เป็น x ระยะตรงนี้ก็เป็นอะไรครับ หกลบ x ทันไหมครับ ทันไหม อ่าคราวนี้คำว่าสนามเป็นศูนย์มันหมายความว่ายังไงนะครับ เนี่ยสนามเป็นศูนย์ก็แสดงว่าสองอันนี้ต้องเป็นไงครับเท่ากัน นะ อ่ะมาดูทิศทางก่อนก็ได้อ่ะเพื่อ ให้เกิดความชัดเจนมากกว่านี้ ก็ไฮไลท์ที่จุดไหนครับที่จุดโจทย์ถามตรงนี้อ่าโจทย์ถาม ต่อไปครับมาดูครับฝั่งนี้เป็นบวก สนามอีกแล้วบวกพุ่งออกลบพุ่ง เข้าอันนี้บวกพุ่งออกพุ่งออกใช่ครับไปทางนี้ครับ ไปนี่นี่ E ที่อะไร E ที่ A บวก พุ่งออกมานี่ครับ E ที่อะไรครับ E ที่ B เนื่องจากตัวนี้ เป็นศูนย์แสดงว่าเป็นไงกันนะ เนี่ยสนามเป็นศูนย์แสดงว่าแสดงว่าเป็นไงตอบได้เลยเร็ว อ่าเยี่ยมมาก อี เอ ต้องเท่ากับอะไรครับ อี บี มันจึงเป็นศูนย์ไงซ้ายเท่ากับขวานะ เพราะฉะนั้น เราก็มาคำนวณนะครับ เข้าสูตรเลย K คิว เอ ส่วน R ซี เอ กำลังสอง กำลังสองเท่ากับ K Q B ส่วน R ซี บี กำลังสอง อ้าว K เท่ากันตัดทิ้งครับ อ่า นอกนั้นไม่เท่าแทนค่าครับ เพราะนั้นเราจะแทนค่า แทนค่านะตรงนี้นะครับ คิว เอ เท่าไหร่ครับ คิว เอ คิว เอ คือหนึ่ง ก็หนึ่ง ส่วนด้วย ระยะทาง ซี เอ ครับก็คือ x เท่ากับ คิว บี คิว บี เท่าไหร่ครับ คิว บี คือสี่ ระยะทางครับ ซี บี หก ลบ x อ้าวอย่าลืมยกกำลังอะไรครับ ยกกำลัง สองเห็นไหมครับ เมื่อเกิดยกกำลังสองทำไงดี ใส่รูทเลยครับใส่รูททั้งสองข้างเลยดีไหมครับจะได้รวดเร็วขึ้นนี่ใส่รูทเลยปืบ ปืบอ่าเมื่อใส่รูทเสร็จ แก้สมการต่อครับ อันนี้ถอดรูทได้ ก็เป็น หนึ่งส่วน x ฝั่งนี้ครับสองส่วน อ่า สองส่วนอะไร เนี่ยหกลบ x ตามนะครับ คูณเยื้องขึ้นเยื้องขึ้นก็ได้คูณไขว้นะครับจะได้เป็น หกลบ x เท่ากับ สอง x อ่ารวม x ครับลบ x ย้ายฝั่งนี้เป็น สาม x ฝั่งนี้เป็นหกเพราะฉะนั้น เราได้คำตอบแล้ว x เท่ากับสอง เซนติเมตร เพราะเราไม่ได้เปลี่ยนหน่วย คำตอบก็คือ ห่างจาก จุด สอง นะคำตอบคือสองนะครับเพราะนั้น มาดูข้อไหนนี่คำตอบอยู่ไหน อ่าคำตอบก็คือข้อสองนั่นเองนะครับ โอเคไหมครับ ครับคลิปนี้ขอจบเอาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมติดตามคลิปฟิสิกส์ดีๆ สอนสไตล์ครูเซิร์งหรือ TAASERNG อิสรัตโชติโปรไทยจำได้เข้าใจใช้เป็นอย่าลืมติดตามนะครับและพบกันกับคลิป อันใหม่นะครับของครูอิสรัตโชติโปรไทยอย่าลืมติดตามนะครับสวัสดี